หลายจังหวัดในประเทศได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติเช่นเดียวกับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรงแต่ก็เป็นช่วงฤดูฝนมีลมมรสุมแรงคลื่นสูงนะครับซึ่งก็ถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อนักท่องเที่ยวทำให้เมืองภูเก็ตช่วงนี้ค่อนข้างเงียบเหงาครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองภูเก็ตในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง low season เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน ประกอบกับในน่านน้ำทะเลอันดามันจะมีคลื่นลมแรงและมีลมมรสุม ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางตาอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันในช่วงนี้นักท่องเที่ยวแถบยุโรปได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันน้อยลง แต่เศรษฐกิจยังสามารถเดินหน้าไปได้ เพราะมีทัวร์ของนักท่องเที่ยวจากประเทศรัสเซียเข้ามาทดแทน
ช่วงที่ผ่านมาภูเก็ตก็ ไปได้นะครับ ไปได้ฮะก็ คือในช่วงที่เศรษฐกิจยุโรปแย่ลงเนี่ยนักท่องเที่ยวจากยุโรปก็ลดลง แต่ว่าก็ได้นักท่องเที่ยวจากรัสเซียจากอินเดียจากจีนเนี่ยมาชดเชย นะก็พอประคองไปได้ฮะ
นอกจากสภาพการท่องเที่ยวในย่านตัวเมืองภูเก็ตจะซบเซาแล้ว ที่แหลมพรหมเทพ สถานที่ขึ้นชื่อเรื่องจุดชมวิวทะเลอันดามันก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวบางตาลงเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและชาวจีน ขณะที่ผู้ประกอบการยอมรับว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน ถือเป็นปกติที่บรรยากาศท่องเที่ยวที่นี่จะซบเซาไปบ้าง แต่ก็คาดว่าหลังเดือนสิงหาคมนี้เศรษฐกิจจะฟื้นตัวขึ้น
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ วันหนึ่งก็ ยังเงียบอยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นชาติไหนอะพี่ที่มาเขามาเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่ายังไง
รู้สึก ค่ะเป็นทัวร์ค่ะเป็นจีนซะมากกว่านะคะ
ถ้าโดยปกติอย่างนี้ต้องไปถึงเดือนไหนคะถึงจะฟื้นตัวขึ้นมาคึกครื้น
ก็คงจะเป็นสิงหานะคะ พวกฝรั่งพวกอะไรจะเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงปิดเทอม คนไทยเราก็เที่ยวกันในช่วงนั้นค่ะ พวกเด็กๆนะคะ นักเรียนนักอะไร แต่ช่วงนี้เงียบหน่อยก็มีแต่พวกจีนพวกอะไรเข้ามาค่ะ
แม้ว่าในช่วงฤดูกาลนี้ภูเก็ตจะมีสภาพเศรษฐกิจไม่คล่องตัวมากนัก แต่สำหรับอนาคตนั้น นายชัยวัฒน์เทพี ปลัดจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่า ทางจังหวัดได้มีการประสานงาน และปรึกษาร่วมกับภาคอุตสาหกรรม เอกชนและหอการค้าที่มีศักยภาพสูง เพื่อเตรียมการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว สังคมและเศรษฐกิจสำหรับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วย